สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามช่องสาระสำราญ ในตอนนี้ก็จะเป็นรายการตอบคำถามโหราศาสตร์ไทยนะครับ ซึ่งก็จะเป็นคำถามเรื่องอะไรนั้น ท่านที่สนใจก็เชิญติดตามกันได้เลยนะครับ คำถามที่มีเข้ามานะครับก็ถามมาว่า ทำอย่างไรถึงจะทราบว่าในแต่ละปี มีดาวพระเคราะห์ใดเป็นกาลกิณีจรทางภูมิทักษา เพื่อที่จะได้รับฟังคำพยากรณ์ดวงชะตารายปี ได้แบบมีความเข้าใจมากขึ้น จริงๆก็เป็นคำถามที่เรียกว่าคำถามยอดฮิตเพราะมีถามกันเข้ามา มากมายนะครับอาจจะถามเข้ามาแตกต่างกันแต่ก็ สรุปก็เป็นคล้ายๆกับที่กล่าวมาแล้วนะครับ ซึ่งก็คาดว่าก็น่าจะมาจากการเข้าไปรับฟังคำพยากรณ์ต่างๆแล้วทาง โหรแต่ละช่องก็อาจจะอ้างอิงว่า ถ้ามีดาวพระเคราะห์ใดตกภูมิกาลกิณีจรทางทักษา ในช่วงเวลานั้นๆ ก็ให้เจ้าชะตา มีความระมัดระวังเป็นพิเศษ แต่เจ้าชะตาก็อาจจะคิดว่าแล้วจะ ระมัดระวังได้ยังไงเพราะว่า ในช่วงเวลานั้น ตนเองก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าดาวพระเคราะห์ใดตก กาลกิณีจรทางทักษา ก็ในเรื่องราวของการ พยากรณ์โดยใช้ภูมิทักษานี้นะครับ หากท่านได้ติดตามมาทางช่องสาระสำราญก็ คงจะทราบดีว่าเรามี playlist นะครับ รู้ไว้ก่อนไปพบโหรซึ่งเป็นรายการเผยแพร่ความรู้ทางโหราศาสตร์ไทย ซึ่งก็ได้เคยเผยแพร่เรื่องการพยากรณ์ โดยใช้หลักภูมิทักษาพยากรณ์มาแล้ว สำหรับท่านที่สนใจศึกษาโหราศาสตร์ไทยก็ อาจจะสามารถไปติดตามศึกษาและก็ทบทวน บทเรียนทางโหราศาสตร์ไทยได้ใน playlist รู้ไว้ก่อนไปพบโหรนะครับ แต่สำหรับคำถามนี้เนื่องจากมีผู้ สนใจเข้ามามาก ก็จึงขอนำมาอธิบายอีกครั้งเพื่อให้ผู้ที่สนใจได้ติดตามศึกษานำไปใช้ประโยชน์กับการอ่านการทำความเข้าใจ ดวงชะตาของตัวท่านเอง แต่ก็ จะขอสรุปรวบรวมมานะครับเฉพาะเรื่องการตรวจหาดาวพระเคราะห์ที่เป็นกาลกิณีจร ตามที่ท่านได้ถามเข้ามาเท่านั้นนะครับ ในการนำภูมิทักษาพยากรณ์มาใช้ในการพยากรณ์หากท่านต้องการทราบว่าในปีนั้นหรือในช่วงเวลานั้นๆท่านมีดาวพระเคราะห์ใด เรียกว่าทำหน้าที่เป็นกาลกิณีจร ก็จะมีวิธีการหรือ รูปแบบการใช้งานที่จะทำให้ท่านสามารถหา ดาวพระเคราะห์ที่เป็นกาลกินีจรได้ตามขั้นตอนที่ไม่ยากนะครับลองลองตาม ทำตามดูก็ได้นะฮะ ขั้นตอนแรกเลยก็คือเราต้องหาอายุของเจ้าชะตาในช่วงเวลาที่ต้องการ ซึ่งในโหราศาสตร์ไทยก็จะมีการนำอายุมาช่วยในการพยากรณ์ สองรูปแบบด้วยกันก็คืออายุเต็มและอายุย่าง แต่ในกรณีของการหากาลกินีจร ทางทักษาก็จะใช้ อายุย่างนะครับซึ่ง ในตอนนี้ก็ ขอยกตัวอย่างว่าเจ้าชะตาเกิดตรงกับวันพุธที่สองมิถุนายน สองพันห้าร้อย สี่สิบ เจ็ด นะครับ กำหนดเวลาเกิดไว้ที่ ยี่สิบสองนาฬิกาหรือสี่ทุ่ม คราวนี้ถ้าเจ้าชะตาต้องการทราบว่า เมื่อขึ้นปีใหม่ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ท่านจะมีดาวพระเคราะห์ใดตกภูมิกาลกินีจรท่านก็ต้องหา อายุจรหรืออายุย่างของท่านก่อนนะครับเป็นลำดับแรก ก็ถ้าเราเทียบว่าเมื่อขึ้นปีศักราชใหม่ก็คือขึ้นวันที่หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อายุย่างของเจ้าชะตาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก็จะมีอยู่สองช่วงด้วยกัน ช่วงแรกก็คือตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จนไปถึงวันที่หนึ่งมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพราะเจ้าชะตาเกิดวันที่สองนะครับ ตัวเจ้าชะตาก็จะมีอายุย่าง ยี่สิบ ปี ซึ่งก็จะเริ่มอายุย่าง ยี่สิบ ปีจริงๆก็จะเริ่มมาแล้วตั้งแต่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อย หกสิบหก นั่นเองนะครับ ส่วนอายุย่างช่วงที่ช่วงที่สองก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่สองมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จนไปถึงสิ้นปีก็คือวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อันนี้เราดูเฉพาะในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ แต่จริงๆแล้วอายุย่างของเจ้าชะตาก็ยังมีไปจนถึงวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ดังนั้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เราก็จะเห็นว่าเจ้าชะตาที่ยก ตัวอย่างมานี้นะครับ ก็จะมีดาวพระเคราะห์ตกภูมิกาลกินีจร สองดวงด้วยกันนะครับ ตามสองช่วงเวลาที่คั่นด้วยวันครบรอบวันเกิดของเจ้าชะตานั่นเอง แต่จะเป็นดาวอะไรนะครับ ก็ลองติดตามกันดู ขั้นตอนที่สอง ท่านก็สร้างตารางภูมิทักษาขึ้นมาตามตารางตัวอย่างครับ ซึ่งเมื่อเราทราบอายุย่างก็สร้างขึ้นมานะครับ เขียนเป็นตารางแล้วก็ลงตัวเลขดาวตามที่ท่านเห็นในตารางเอาไว้นะครับ อันนี้ท่านก็ต้องจำตารางนี้ได้นะครับ เพราะว่าไม่ว่าท่านจะเกิดใน วันเดือนปีใดนะครับ ถ้าต้องการใช้ภูมิทักษาก็ใช้ตารางนี้เป็นเรียกว่าตารางมาตรฐาน ขั้นตอนที่สามก็คือเราก็กำหนดจุดเริ่มต้นการนับอายุในตารางภูมิทักษา ซึ่งการกำหนดจุดเริ่มต้นในการนับอายุนะครับก็จะใช้วันเกิดของเจ้าชะตาเป็นตัวกำหนดจุดเริ่มต้น ดังเช่นที่ยกตัวอย่างมานะครับก็ได้บอกไว้แล้วว่าเจ้าชะตาเกิดวันพุธเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาหรือสี่ทุ่ม เราก็จะไปเริ่มต้นตรงที่ ตารางช่องที่มีดาวพุธสถิตอยู่นะครับ นับตรงนั้นก็คือ เจ้าชะตาเกิดมาอายุย่างหนึ่งปีนั่นเองนะครับ ลองดูนะครับในในตัวอย่างก็จะเห็นว่าเราไปเริ่มที่ช่องตารางดาวพุธ สิ่งที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับก็คือจุดตั้งต้นในภูมิทักษาเพราะว่าจุดนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นของการนำทักษาพยากรณ์มาใช้งาน หากท่านไม่ระมัดระวัง แล้วก็วางจุดเริ่มต้น ผิดพลาด เมื่ออายุท่านจรไปหรืออายุย่างไปในแต่ละปีก็จะทำให้ภูมิทักษาจรของท่านผิดพลาดตามไปด้วย รวมทั้งคำพยากรณ์ในเรื่องราวด้านต่างๆ ก็จะเรียกว่า ผิดพลาดตามไปด้วยเช่นกัน เปรียบเสมือนเวลาที่ท่านกัดกระดุมเสื้อนะครับ การที่วางจุดเริ่มต้นผิดพลาดก็กัดกระดุมเสื้อเม็ดแรกผิดนั่นเองกระดุมเม็ดที่เหลือท่านก็จะกัดผิดตามไปด้วย ขั้นตอนที่สี่นะครับก็คือเราต้องดูว่าทิศทางการนับอายุของเจ้าชะตาเราจะนับเช่นไร จากที่เราได้จุดเริ่มต้นการนับอายุนะครับทิศทางการนับอายุย่างของเจ้าชะตา ที่จรไปในแต่ละปีนะครับ เราก็จะนับเวียนไปตามทิศทางการเคลื่อนของ เข็มนาฬิกา คือเมื่อเวียนไปจนถึง พระอาทิตย์นะครับตรงมุมด้านบนก็จะ ตกลงมาที่ภูมิกลางซึ่งมีเกตสถิตอยู่ และปีถัดไปก็จะกลับวกกลับขึ้นไปที่จันทร์แล้วก็เวียนไปตามทิศทางปกติเป็นวัฏจักรอย่างนั้นไปเรื่อยๆนะครับ จากตัวอย่างที่ยกมาเจ้าชะตาเกิดวันพุธ เมื่อเริ่มนับอายุย่างหนึ่งปี ตรงบริเวณที่ตารางที่มีดาวพุธอยู่นะครับ เมื่อเจ้าชะตาอายุย่างสองปีก็จะนับบน มาที่ภูมิถัดจากดาวพุธก็คือ ภูมิของดาวเสาร์นั่นเอง เมื่อนับอายุวนไปเช่นนี้นะครับจนไปถึงอายุย่างที่ท่านต้องการ ซึ่งในตัวอย่างนี้คือเจ้าชะตาจะมีอายุย่าง ยี่สิบ ปีช่วงหนึ่งแล้วก็ ยี่สิบเอ็ด ปีช่วงหนึ่งนะครับ อย่างที่บอกไว้ตอนแรกแล้วนะครับว่าเจ้าชะตานี้ก็จะมีอายุย่างอยู่ สองช่วงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งก็เป็นเรื่องปกติของ ของคนทั่วไปแล้วครับเพราะว่าถ้าเราไม่ได้เกิดวันที่หนึ่งมกราคมนะครับยังไงในแต่ละปีเราก็มีอยู่สองช่วง ขั้นตอนที่ห้า ก็จะ เป็นการบอกให้ท่านรู้ว่า ในการนับอายุจร เราจะมีเส้นทางลัดหรือเปล่าเพราะว่า ในกรณีตัวอย่างที่ยกมานะครับเจ้าชะตาอายุเรียกว่ายังวัยรุ่น ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด ปีการนับอายุวนไปตามวัฏจักรนี้เรื่อยๆ ก็จะไม่ได้ลำบากมากนัก แต่ถ้าเกิดเจ้าชะตามีอายุมากขึ้น เช่นอายุ ห้าสิบห้า ปี หกสิบห้า ปี เจ็ดสิบห้า ปี การนับวนไปเรื่อยๆเช่นนั้นท่านก็อาจจะเสียเวลาแล้วก็อาจจะเกิดความ ผิดพลาดขึ้นมาได้ง่ายดังนั้นนะครับโบราณอาจารย์ท่านก็จึงได้คิดหา วิธีทางเรียกว่าเส้นทางลัดให้เพื่อจะได้เพิ่มความสะดวกรวดเร็ว แล้วก็ ลดโอกาสที่จะเกิดความผิดพลาดขึ้นได้ อย่างเช่นตัวอย่างที่ยกมานะครับเจ้าชะตามีอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีย่าง ยี่สิบเอ็ด ปี โบราณอาจารย์ท่านได้สอนวิธีทางลัดไว้แบบง่ายๆก็คืออายุ ยี่สิบเอ็ด ปีเราก็แยกออกเป็นสองเลขก็คือสองกับหนึ่งเอามาบวกกันก็เท่ากับสาม ซึ่งผลบวกที่ได้นะครับ ก็ไปเริ่มต้นนับในภูมิทักษาเดิมโดยนับจาก ภูมิของดาวพุธเป็นหนึ่งนะครับคือนับจากจุดเริ่มต้นเป็นหนึ่ง แล้วก็สอง สามนับสามที่ภูมิใดตามทิศทางนะครับภูมินั้นก็จะเป็นภูมิเริ่มต้นของอายุย่างที่ต้องการ ซึ่งในตัวอย่างเราก็จะเห็นว่า อายุย่าง ก็จะตกอยู่ที่ภูมิดาวพฤหัสบดีซึ่งก็ตรงกับการนับ ทีละปีไปเรื่อยๆเป็นวัฏจักรเช่นกันนะครับ คราวนี้เรามาดูนะครับขั้นตอนที่หกว่า ตำแหน่งของดาวกาลกินีอยู่ที่ไหน นะครับหลายท่านก็คงอยากจะทราบแล้วนะครับนับอายุย่างมาได้แล้ว แล้วกาลกินี คือดาวอะไรอยู่ตรงไหนนะครับจะทำอย่างไรถึงจะได้ทราบว่าดาวพระเคราะห์ใดคือกาลกินี ก็ให้ท่านลองย้อนกลับไปที่ภูมิทักษาเดิมก่อนนะครับ เราก็จะเห็นว่าเราตั้งต้นที่ดาวพุธซึ่งเป็นดาววันเกิดของท่าน ก็ให้ท่านย้อนหลังจากดาวพุธนะครับ ไปตามเส้นทางการนับปกติคือย้อนหลังไปหนึ่งช่องของทักษา ตรงนั้นก็คือภูมิกาลกินีหรือพูดง่ายๆว่า อยู่ข้างหลังจุดเริ่มต้นนั่นเอง นะครับซึ่งในตัวอย่างนี้เราก็จะเห็นว่าสำหรับคนที่เกิดวันพุธนะครับก็จะมีดาวอังคารเห็นไหมครับในตารางเป็นดาวพระเคราะห์ซึ่งทำหน้าที่เป็นกาลกินีเดิมทางทักษาของเจ้าชะตา คราวนี้ด้วยวิธีเดียวกันนะครับ เมื่ออายุเราจรไป นะครับเราก็ต้องใช้ภูมิทักษาจร ซึ่งไปเริ่มต้นตรงตำแหน่ง ตั้งต้นที่อายุย่างเหมือนกันนะครับแล้วก็ย้อนหลังกลับมาหนึ่งช่องท่านก็จะทราบว่าดาวพระเคราะห์ใดเป็นกาลกินีจรในช่วงอายุที่ท่านต้องการทราบ เหมือนดังเช่นในตัวอย่างนะครับซึ่งก็จะมีอยู่สองช่วง เมื่อยังอายุย่างอยู่ที่ยี่สิบปีนะครับ เจ้าชะตาก็จะมีดาวพุธเป็นกาลกินีจรนะครับ และเมื่ออายุย่างได้ ยี่สิบเอ็ดปีเจ้าชะตาก็จะมีดาว เสาร์เป็นกาลกินีจรนะครับนั่นก็คือตั้งแต่ ปีใหม่จนถึงวันที่หนึ่งมิถุนาก็จะมีดาวพุธเป็นกาลกินีจร และตั้งแต่สองมิถุนาจนถึง สามสิบเอ็ดธันวาหรือถ้าเป็นปีหกแปดก็เลยไปถึงหนึ่งมิถุนาหกแปดท่านก็จะมีดาว เสาร์เป็นกาลกินีจรนั่นเอง คราวนี้ในตอนต้นนะครับที่ได้บอกไว้แล้วว่าเมื่อนับมาจนถึง ภูมิกลางนะครับ ก็จะต้อง ทำอย่างไรนะครับท่านก็คงจะสงสัยว่าทำอย่างไร ซึ่งเส้นทางการนับอายุจรหรืออายุย่างในแต่ละปีของภูมิทักษา ในบางปีที่ตกลงมาตรงภูมิกลางก็คือเราเรียกว่าภูมิเกตนะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วก็ไม่ได้กำหนดให้ทำหน้าที่ใดหน้าที่หนึ่งนะครับตรงภูมิกลางที่เป็น ภูมิเกตนั้น ซึ่งในกรณีนี้นะครับเมื่อนับแล้วตกภูมิกลาง โบราณอาจารย์ท่านกำหนดหลักการไว้ว่าให้เลื่อนลงมายังภูมิพฤหัสบดีซึ่งอยู่ ติดกับภูมิเกตด้านล่าง เป็นจุดตั้งต้นอายุย่างในปีนั้นนะครับ เช่นตัวอย่างที่ยกมาถ้าเจ้าชะตาอายุ ยี่สิบห้า ปีท่านนับไปนับมาก็จะตกที่ภูมิเกต ก็ในปีนั้นให้ถือเอาภูมิพฤหัสบดีซึ่งอยู่ด้านล่างเป็นจุดเริ่มต้นของอายุ ย่าง ยี่สิบห้า ปี ซึ่งในช่วงนั้นก็จะมีดาวเสาร์เป็นกาลกินีจร นะครับ เช่นเดียวกันกับเมื่อตอนที่เจ้าชะตาอายุได้ ยี่สิบเอ็ด ปี นะครับ อันนี้คือ หลักการเจ็ดขั้นตอนนะครับซึ่งเป็นวิธีการง่ายๆที่จะช่วยให้ท่านที่ได้สนใจติดตามศึกษาโหราศาสตร์ไทยแล้วก็ มีสอบถามเข้ามาทางช่องสาระสำราญท่านก็จะได้นำเอาไปใช้ เป็นประโยชน์ ที่จะช่วยให้ท่านได้เข้าใจคำพยากรณ์ต่างๆได้ดียิ่งขึ้น ส่วนดาวพระเคราะห์ใดที่เป็นกาลกินีจรในทางทักษานะครับซึ่งอาจจะเป็นดาวเสาร์ดาวพุธดาวพฤหัสทุกดวงก็มีโอกาสที่จะเป็นกาลกินีจรในทางทักษา เมื่อเป็นแล้วจะมีผลเช่นไรนะครับก็ต้องทำการพิจารณาจากหลายประเด็นด้วยกัน จะลองยกตัวอย่างให้ดูนะครับอย่างเช่นว่า ดาวพระเคราะห์ที่เป็นกาลกินีจรนั้น ทำหน้าที่ภูมิอะไรในทางทักษาอย่างเช่นทำหน้าที่เป็นบริวาร หรือเป็นเดชหรือเป็นสีปีนี้มาเป็นกาลกินีนะครับ ถ้าเป็นเดชหรือเป็นสีปีนี้เป็นกาลกินีก็ต้องระมัดระวังสักหน่อยนะครับ หรือว่าดาวพระเคราะห์ที่เป็นกาลกินีจร ทำหน้าที่อะไร ในพื้นดวงชะตาเดิมหรือทำหน้าที่เป็นเจ้าเรือนภพใด ในพื้นดวงเดิมนะครับอันนี้ก็ต้องพิจารณา หรือว่าในพื้นดวงเดิมดาวพระเคราะห์นั้นสถิตอยู่ที่ภพเรือนใด มีความเข้มแข็งหรืออ่อนแอเช่นไรนะครับ แล้วก็ยังมีอีก มากมายนะครับที่จะต้องเอามาใช้ในการพิจารณาอันนี้เพียงแต่ เรียกว่าสอนให้ท่านหาวิธีที่จะรู้ว่าในแต่ละปีท่านมีดาวพระเคราะห์ใดเป็นกาลกินีจรแบบง่ายๆก่อนนะครับ ในเรื่องของกาลกินีจรในแต่ละปี ก็ที่โหรเขาก็จะมักเตือนให้ท่านต้องระมัดระวังก็คือเมื่อตรวจแล้วนะครับก็พบว่าดาวพฤหัสบดีเป็นกาลกินีจร ซึ่งจะแสดงผลออกมาในทางที่ร้ายมากกว่าปีที่ดาวพระเคราะห์อื่นๆนะครับเป็นกาลกินีจรเพราะในทางโหราศาสตร์ไทยนั้นก็จะถือว่าดาวพฤหัสบดี ท่านเป็น ดาวประธานฝ่ายสุภเคราะห์ แต่ถ้าปีใดต้องมาเป็นกาลกินีจรเสียแล้ว ก็จะไม่สามารถปกป้อง คุ้มครอง ป้องกันพยันตรายให้กับเจ้าชะตาได้ เช่นเดิม เหมือนกับท่านวางเฉย ดังเช่นที่โบราณอาจารย์นะครับ ก็จะมีคำกล่าวไว้ว่าดาวพระเคราะห์ทุกดวงในดวงชะตาเสียหมด แต่ดาวพฤหัสบดีนะครับดีดวงเดียว ก็สามารถคุ้มครองดวงชะตาได้ แต่ถ้าดาวพฤหัสบดีเสียในปีนั้นด้วยนะครับคือตกภูมิกาลกินีจร ก็เรียกว่าท่านก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ เพราะ ดาวประธานฝ่ายสุภเคราะห์ท่านรามือไม่ช่วยเหลือนะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ต้องระมัดระวังโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ คนที่เกิดวันพุธกลางคืนที่มักจะคิดว่าท่านเกิดในวันราหูก็เลยไปตั้งต้นนับ ภูมิทักษาพยากรณ์ที่ช่องราหูแทนที่จะเป็นช่องดาวพุธ ดังนั้นนะครับจะเห็นว่าตัวอย่างที่ยกมา จึงยกเอาตัวอย่างของคนที่เกิดวันพุธเวลากลางคืนคือ ยี่สิบสองนาฬิกาหรือสี่ทุ่ม มาให้ท่านได้ศึกษา นะครับเพื่อท่านจะได้เห็นว่า ควรจะตั้ง จุดเริ่มต้นอยู่ที่วันพุธนะครับไม่ใช่วันราหูซึ่งไม่มีนะครับวันราหูจะไม่มี นะครับ ซึ่งในเรื่องนี้หากท่านอยากทราบถึงหลักการหรือเหตุผลก็สามารถเข้าไปติดตามทบทวนศึกษาได้ทางช่องสาระสำราญใน playlist รู้ไว้ก่อนไปพบโหร ดังที่ได้บอกมาแล้วนะครับ สำหรับท่านที่สนใจศึกษาโหราศาสตร์ไทย หรือเรื่องราวในทางทักษาพยากรณ์ ให้มีความเข้าใจมากขึ้นเช่นว่า ตอนนี้รู้เรื่องกาลกิณีจรแล้วนะครับยังมีภูมิทักษาใดอีกบ้างมี ภูมิบริวารอายุเดชสีอะไรเป็นอย่างไรนะครับ ก็สามารถติดตามผ่านทาง playlist รู้ไว้ก่อนไปพบโหร ของทางช่องสาระสำราญดังที่ได้กล่าว ให้ท่านฟังมาแล้วหลายรอบนะครับ นอกจากนี้ท่านอาจศึกษาหาความรู้ทางโหราศาสตร์ไทยนะครับโดยผ่านทาง playlist ที่ท่านรับฟังนี้ก็คือตอบปัญหาโหราศาสตร์ไทยของทางช่องสาระสำราญ ซึ่งก็มีวัตถุประสงค์ เพื่อเผยแพร่หลักวิชาโหราศาสตร์ไทย ให้ท่านได้ทราบว่าเรื่องของโหราศาสตร์นั้นนะครับเกี่ยวข้องกับดวงดาวต่างๆไม่ใช่เป็นเรื่องของความลี้ลับหรือเป็นเรื่องของความงมงาย แต่จริงๆแล้วโหราศาสตร์ก็เป็นศาสตร์แขนงหนึ่งซึ่งเรียนรู้ตามหลักเหตุและผล เป็นศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับ ตัวเลขต่างๆที่เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์ ซึ่งตั้งแต่โบราณมาแล้วนะครับก็มีการศึกษาค้นคว้าวิเคราะห์ข้อมูลทำความเข้าใจ เป็นจุดเชื่อมโยงไปยังครรลองชีวิตของเจ้าชะตานั้นๆเมื่อท่านที่สนใจโหราศาสตร์เข้าใจพื้นฐานตรงจุดนี้แล้วนะครับ ก็จะช่วยให้ท่านได้มองเห็น ทำการศึกษาโหราศาสตร์เข้าใจในโหราศาสตร์ ในอีกรูปแบบหนึ่ง ซึ่งจะเป็นประโยชน์กับตัวของ ท่านเอง สำหรับในตอนหน้า ก็จะเป็นเรื่องราว ทางด้านโหราศาสตร์ด้านใดนะครับ ผู้ที่สนใจก็ รอติดตามกันได้เลยนะครับ สวัสดีครับ